สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาอีกรอบนะคะกับโครงการให้คำปรึกษาและบริการข้อมูลทางเทคโนโลยีนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ซึ่งตอนนี้อาจารย์เก๋จะเป็นคนคุยละนะคะ
ครับ
ซึ่งสเปรย์แอลกอฮอล์นี้นะคะอาจารย์หนุ่มจะต้องมีอะไรบ้างคะที่เป็นองค์ประกอบนะคะ
ครับ
ก็คือว่าเหมือนนะคะเจลแอลกอฮอล์เลยค่ะนะคะ
ครับ
ก็คือจะต้องมีแอลกอฮอล์มีน้ำนะคะ แล้วก็อ๋อที่สำคัญก็คือว่าไม่มีอะไรนะที่เหมือนกันไตรเอทานอลมีนใช่ค่ะเราไม่ได้ใส่แล้วก็คาร์โบพอลใช่หรือเปล่าคะค่ะ
เทตามีนนะครับแล้วก็ ระบบครับ
ทีนี้นะคะที่เราจะองค์ประกอบนะคะก็คือการคำนวณนะคะความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ก็เหมือนเดิมค่ะ ประมาณ 70-75% นะคะ ซึ่งเราก็ได้คำนวณมาแล้วนะคะนี่คือแอลกอฮอล์ค่ะนะคะ
ครับ
95% นะคะ
ครับวันนี้ใช้เท่าไหร่ครับใช้ปริมาณเท่าไหร่ครับวันนี้
อ๋อ วันนี้นะคะเราจะผสมให้ได้ 500 ml ค่ะ หรือว่าครึ่งลิตรค่ะนะคะ
ml ใช่ไหมครับ ครับ
เราก็ได้ทำการตวงนะคะปริมาตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ
ครับ
แอลกอฮอล์ที่เราใช้นะคะจะเป็นแอลกอฮอล์ 95% นะคะอาจารย์หนุ่มทำไมต้องเป็นแอลกอฮอล์
ครับ
95% นะคะ โดยทั่วๆไป
อ๋อ ก็น่าจะมาจากกระบวนการผลิตนะครับกระบวนการผลิตที่หลังจากที่ผลิตแล้วนี่คือ 95% อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ อาจจะลดความสิ้นเปลืองลงมากกว่าการใช้การผลิตระดับ 100% นะครับ
ค่ะ ค่ะ 100% ค่ะ
ในทั่วๆไปนี่คือก็จะเจอเป็น
ค่ะ
95 บ้าง 96 บ้างประมาณอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ ดังนั้นเมื่อ 95% ตัวนี้เราจะต้องทำให้ความเข้มข้นมันอยู่ในช่วง 70-75%
ครับ
ซึ่งเราก็ได้คำนวณมาแล้ว แอลกอฮอล์ที่เราใช้นะคะ เราจะใช้ 400 ml ค่ะ
ครับ
ส่วนนะคะ
แอลกอฮอล์ที่ใช้ 400 ml เนาะกับ 400 มิลลิลิตรนะครับ
ค่ะ 400 ml ค่ะนะคะ 400 มิลลิลิตรนะคะแล้วก็นะคะน้ำที่เราใช้นะคะ
ครับ
เราจะใช้ 100 มิลลิลิตรค่ะนะคะประมาณ100 มิลลิลิตรนะคะ
100 มิลลิลิตร ครับ
ส่วนนะคะกลีเซอรีนเราจะใช้นะคะ น้ำหอมและกลีเซอรีนเราจะใช้เหมือนกันเลยค่ะนะคะ ตัวนี้คืออะไรคะ
กลีเซอรีนครับกลีเซอรีน
กลีเซอรีนค่ะ เราจะใช้นะคะ 10 กรัมค่ะ หรือ 10 มิลลิลิตรนะคะ
ครับอาจารย์เก๋ครับแล้วใส่เข้าไปทำไมครับกลีเซอรีนครับ
อ๋อกลีเซอรีนอย่างที่เราอธิบายในเจลแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือว่าใส่เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นค่ะนะคะหรือชุ่มชื้นให้กับมือเรา
ครับ ครับ
เพราะสเปรย์นะคะ เวลาเราฉีดไปเนี่ยนะคะ บางทีมันแห้งนะคะมันจะทำให้มือเราแตกใช่ค่ะมันจะกร้านจะแตกนะคะ
อ๋อมือจะแห้งมือ จะกร้านมือจะแตกใช่ไหมครับ ครับ
ใส่นะคะกลีเซอรีนลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ หรือชุ่มชื้นให้กับมือเรานะคะ
ครับ
ส่วนน้ำหอมนะคะใช่
น้ำหอม
น้ำหอมที่เราใช้นะคะ ก็คือเวลาที่เราสเปรย์เนี่ยเราก็ต้องการความหอมความสดชื่นใช่เปล่าคะ ก็ตามสะดวกเลยค่ะ เราชอบกลิ่นไหนนะคะ ปริมาณที่เราใช้หรือปริมาตรที่เราใช้นะคะ ก็คือ 10 กรัมนะคะ หรือว่า 10 มิลลิลิตรค่ะ
ครับ
ทีนี้นะคะ ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนประกอบสุดท้ายคือ
ค่ะ คือ สีค่ะนะคะค่ะสีที่เราใช้เป็นสีผสมอาหารค่ะคือสีที่ละลายในน้ำนะคะ
สีครับ ครับ ครับ
คือเราเอาสีผสมอาหารเนี่ยนะคะมาใส่น้ำแล้วก็คนละลายให้เข้ากัน
อะไรก่อน
บางคนบอกว่าเฮ้ย ใส่น้ำดีเหรออะไรเนี่ยเราใส่แอลกอฮอล์ได้ไหม สีผสมอาหารเป็นสีที่ละลายน้ำนะคะไม่ละลายในแอลกอฮอล์นะคะ
ครับ ครับ
เมื่อคุณใส่แอลกอฮอล์ลงไปแล้วใส่สีลงไปปุ๊บคนยังไงมันก็ไม่ละลายค่ะมันก็จะเป็นสีแล้วก็แอลกอฮอล์
ครับ
แต่ถ้าเอาสีมาใส่น้ำปุ๊บนะคะเมื่อเราคนมันก็จะละลายนะคะเป็นสีที่เราต้องการ
ครับ แจ็คเก๋ครับแล้วทำไมต้องเลือกเป็นสีโทนน้ำเงินโทนสีฟ้าครับ
มันโอ้อันนี้มันก็คือว่าแอลกอฮอล์ที่ใช้ฆ่าเชื้อโรคส่วนใหญ่นะคะเขาจะใช้บ่งบอกถึงความเป็นอะไรคะบอกว่ามันทานไม่ได้นะเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะเขาจะใช้สีฟ้าตลอดใครจะใช้สีม่วงได้ไหมสีแดงได้ไหมได้หมดเลยค่ะแต่ที่นิยมใช้แอลกอฮอล์ต้องเป็นสี
เป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมอ๋อครับ ครับ ฟ้าหรือน้ำเงินใช่ไหม
ค่ะ หรือน้ำเงินใช่ค่ะนะคะเข้มอ่อนขึ้นอยู่กับอะไรคะ
อ๋อครับ
ปริมาณที่เราใส่ลงไปตามความชอบของเราค่ะค่ะ
ครับ แล้วสีมีผลต่อการฆ่าเชื้อโรคไหมจริงๆแล้ว
ไม่มีค่ะนะคะไม่มีผลต่อการฆ่าเชื้อโรคตัวที่มีผลจริงๆนะคะก็คือ
ไม่มีนะครับไม่มี ครับ
แอลกอฮอล์ของเราค่ะนะคะที่เราผสมอัตราส่วนนะคะที่เหมาะสมนะคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่ม
ครับ ครับ มาเริ่มขั้นตอน
การทำนะคะอันนี้จะให้อาจารย์หนุ่มเป็นคนทำอาจารย์เก๋จะเป็นคนอธิบายนะคะผู้หญิงนะคะ
ครับ อ้าวครับโอเค
ค่ะ
เริ่มเลยนะครับ
โอเคค่ะเริ่มนะคะก็คือเราตวงแอลกอฮอล์มานะคะ
แอลกอฮอล์แล้วแอลกอฮอล์นะครับ
400 มิลลิลิตรค่ะนะคะ
400 มิลลิลิตรครับ
โอเคนะคะแล้วก็ตวงน้ำมาค่ะ
ตวงน้ำมา
100 มิลลิลิตรทีนี้เราจะเทนะคะเราจะเทอะไรคะเทน้ำนะคะใส่ลงไปในแอลกอฮอล์นะคะผสม
ครับจากนั้น ครับจากนั้นเทน้ำนะครับ เทเลยใช่ไหมครับ
เทเลยค่ะอาจารย์หนุ่มบางคนบอกว่าเอ๊ะอาจารย์หนุ่มทำไมเราจะต้องมีไอ้แท่งเนี่ยเราเรียกว่าเป็นแท่งแก้วค่ะนะคะในทาง
เทได้เลยนะครับ แท่งแก้วนะครับ ช่วยแล้วกันเนาะ
ถ้าใครเรียนวิทยาศาสตร์นะคะมันจะช่วยให้อะไรคะประคองไม่ให้ของเหลวนะคะไหลนะคะหกเรี่ยราดนะคะมันจะดิ่งลงไปเลยค่ะในภาชนะที่เราเทลงไป
ครับ
ทีนี้บางคนบอกทำไมไม่เทแอลกอฮอล์ลงไปแอลกอฮอล์นะคะเวลาเทมันเป็นไงคะมันกระจายค่ะนะคะมันเขาเรียกว่าความหนาแน่นมันน้อยกว่าน้ำนะคะมันไม่หนักอะถ้าพูดง่ายๆเวลาเทลงไปมันก็จะเกิดการหกได้แล้วก็น้ำที่เราใช้มีปริมาณน้อยกว่าเทลงไปในสารที่มีปริมาณมากกว่ามันก็จะเทสะดวกขึ้นนะคะ
ครับ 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 เทแล้วต้องคนไหมครับ
คนสิคะอาจารย์หนุ่ม
อ๋อต้องคนด้วยใช่ไหมครับเอาคนด้วยนะครับ
ที่สำคัญเลยนะคะเทอะไรลงไปก็ตามเนี่ยเราจะต้องผสมให้มันเข้ากันนะคะ
โอเคนะครับ
เห็นไหมคะน้ำแอลกอฮอล์ผสมกันเสร็จปุ๊บและที่สำคัญแอลกอฮอล์ต้องเป็นเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บนะคะเราจะใส่อะไรลงไปนะคะเราก็จะใส่กลีเซอรีนลงไปค่ะเมื่อเรา
ใส่กลีเซอรีนใช่ไหมครับ
ดูว่ามันเข้ากันเรียบร้อยเราก็ใส่กลีเซอรีนนะคะอาจารย์หนุ่มค่ะ
โอเคเนาะตอนนี้คือ โอเค
กลีเซอรีนนะคะ
เป็นกลีเซอรีนนะครับ
จ้ะ กลีเซอรีนเนี่ยทางวิทยาศาสตร์นิดนึงนะคะโอ้มทรพระนครสุดยอดอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ เนี่ยมาเรียนกันเยอะๆ
ครับ อ่า
<laughs> กลีเซอรีน
ระหว่างทำสเปรย์ก็หาลูกค้าไปด้วยนะครับที่แค่สี่ยังมีอยู่ใช่ไหมครับโอเคครับ
ต้องหาลูกค้าไปด้วยค่ะใช่ค่ะนะคะ แล้วก็นะคะน้ำหอมค่ะสำคัญมากๆเลยสเปรย์นะคะมันเพิ่มอะไรคะมันเพิ่มการฟุ้งกระจายของกลิ่นได้ดีค่ะนะคะเราก็ใส่น้ำหอมลงไปให้สเปรย์แอลกอฮอล์ของเรามีความหอมนะคะฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ มีคำถามว่าไม่ชอบกินน้ำหอมนะแต่ชอบกินแอลกอฮอล์จะเป็นต้องใส่น้ำหอมไหม
ไม่จำเป็นเลยค่ะที่จะใส่กลิ่นลงไปนะคะอันนี้ก็คือตามท้องตลาดโดยทั่วๆไปเขาจะใส่กลิ่นลงไปเพื่อทำให้เรามีความรู้สึกว่าสดชื่นนะคะแล้วก็ทำให้เรามีอโรมาผ่อนคลายนะคะ
ไม่จำเป็น ครับ อ๋อ ก็คือเป็นคนเหม็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมก็คือใส่น้ำหอม่เข้าไปนะครับ
ใช ใช่ก็คือคนแพ้แอลกอฮอล์หรือเหม็นแอลกอฮอล์แล้วก็จะใส่กลิ่นลงไปนะคะ
ครับ โอเคเนาะตอนนี้
ทีนี้นะคะทำไงเอ่ยมันคนเข้ากันเร็วมากๆค่ะไม่เหมือนเจลแอลกอฮอล์นะคะเจลแอลกอฮอล์เราต้องทำให้
ครับ
carbopol นี่มันแตกตัวนะคะแล้วก็ละลายผสมกับแอลกอฮอล์กับน้ำนะคะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะให้เหนียวให้ข้นและใส แต่เป็นไงคะสเปรย์แอลกอฮอล์เราง่ายมากค่ะค่ะ
ไวมากนะครับง่ายมากนะครับง่ายมาก
ทีนี้นะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะมันจะใสเลยเห็นไหมคะเมื่อใส่กลีเซอรีนใส่น้ำหอมลงไปก็ยังใสเหมือนเดิมค่ะเราจะใส่สีลงไปนะคะสีที่เราใส่นะคะบางคนบอกว่าอันนี้ขอพูด
ครับ
อ้างอิงหน่อยนะคะอย่างเช่นสิริบัญชาใช่ไหมคะอาจารย์หนุ่มสีจะเข้มแต่มทรพระนครของเราเป็นพาสเทลเราจะใช้แค่5หยด 1 2 3 4 5โอเคค่ะ
ครับ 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 โอเคครับ
ใส่ประมาณนี้5หยดก็เข้ม
ห้ามตัวก็เข้มนะครับ
<laughs> อันนี้จางนิดนึงนะคะก็ขึ้นอยู่กับ drop นะคะก็คือหยดของเรานะคะว่าไอตัวที่เราใช้หยดนะคะเป็นหลอดที่เป็น dropper หยดหลอดใหญ่หลอดเล็กค่ะอันนี้5หยดของอาจารย์ก็จะพอสมควร
ใหญ่หรือเล็กใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับเรียบร้อย
เรียบร้อย นี่คือสเปรย์แอลกอฮอล์เราก็บรรจุลงไปในภาชนะเลยค่ะเนี่ยนะคะนี่คือภาชนะนะคะก็เป็นขวดนะคะต้องเป็นขวดพลาสติกที่อาจารย์เก๋อธิบายนะคะก็คือว่าทำไมเราไม่ใช้ขวดแก้วขวดแก้วนะคะมันแตกขาดนะคะหนักพกพาไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกค่ะ
นะครับสเปรย์แอลกอฮอล์ ครับเราจะบรรจุแล้วนะครับ เนาะ
เท
บรรจุเลยใช่ไหมครับ
บรรจุเลยค่ะอาจารย์หนุ่มเราเทเลยค่ะ
เทเลยใช่ไหมครับเทเลยนะครับเทเลย
นี่อาจารย์เก๋มือนิ่งนะคะเราก็จะเทแบบมือ
ครับ
professional
เป็นความสามารถพิเศษของอาจารย์เก๋นะครับ
เป็นความสามารถพิเศษค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยปิดฝาให้นะครับ
ได้เลยค่ะอาจารย์หนุ่มผู้หญิงต้องอะไรคะ lady first แข็งแรงค่ะ
แข็ง แรงนะครับแข็งแรงครับ ได้มาแล้วนะครับ1ขวดนะครับขวดแรกของเรานะครับ
ขวดแรกนะคะ เห็นไหมคะเนื้อของสเปรย์นะคะน้ำที่เป็นแอลกอฮอล์นะคะที่เราผสมเนี่ยนะคะก็จะเป็นไงคะ ใสมีสีด้วยทำไมต้องใส่สีเพื่อป้องกันนะคะว่าอันนี้ไม่ใช่ของกินนะไม่ใช่น้ำดื่มนะแต่เป็น
ครับ แต่เป็นแอลกอฮอล์แต่เป็นแอลกอฮอล์ครับ
แอลกอฮอล์ เพราะมันเป็นสีฟ้า <laughs> เห็นไหมคะแอลกอฮอล์ส่วนใหญ่จะใช้สีฟ้าส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้
อาจจะเป็นความคุ้นเคยที่เรา
ใช่ค่ะเป็นความคุ้นเคย
มองแล้วอ๋อเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินเป็นโทนของแอลกอฮอล์นะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเจลแอลกอฮอล์
เพื่อความปลอดภัยอีก
อีก step หนึ่ง
ส่วนหนึ่งครับ
ค่ะส่วนหนึ่ง อาจารย์หนุ่มคะเราใส่สีลงไปเยอะๆได้ไหมคะ ใส่ลงไปเยอะๆได้ไหม
เออบางคนถามเหมือนกันว่าเอาน้ำเงินเข้มได้เลยไหมจะกี่ว่าควรไหมครับ
ไม่ควรค่ะ
ไม่ควร
เพราะว่า
ทำไมครับทำไม
ก็สีนะคะมันก็จะไปตกค้างที่มือเราใช่เปล่าคะบริเวณนะคะ
ใช่ มือเรานี่แหละก็จะเป็นมือที่เป็นสีใช่ไหมครับ
วัตถุที่เราฉีดสเปรย์ใช่ค่ะนะคะแต่มันเป็นสีที่ปลอดภัยเพราะมันเป็นสีอะไรคะอาจารย์หนุ่ม
เป็นสีผสมอาหารนะครับ
ใช่ค่ะเป็นสีผสมอาหาร
แต่ถึงแม้เป็นสีผสมอาหารแต่ว่าเราก็ไม่อยากได้ให้เป็นมีสีมาเปิดที่มือเราใช่ไหมครับ
โอ้โห ค่ะใช่ค่ะ
คือใส่ไปเพียงเพื่อบอกว่านี่คือไม่ใช่น้ำเปล่า
ใช่
นะครับ
ค่ะ อาจารย์หนุ่มคะไม่พอค่ะต้องเอา
อ๋อ
ที่เราผสมเอาไว้แล้วนะคะ
อ่ะครับ
ทีนี้นะคะนี่คือนะคะสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เราได้นี่คือปริมาตรนะคะก็คือ500มิลลิลิตรหรือว่าครึ่งลิตรค่ะก็จะใส่ขวด100 ml ได้ประมาณ5ขวดนะคะ ทีนี้นะคะลักษณะวิธีการใช้นะคะก็คือเวลาที่เราใช้เนี่ยสังเกตนะคะว่าขวดสเปรย์เนี่ยมันจะมีจุกปิดเอาไว้ให้ใช่เปล่าคะดังนั้นนะคะก็คือป้องกันนะคะไม่ให้บางทีนะคะตรงเนี้ยหัวพ่นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะโดนเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะปิดฝาไว้ซะบริเวณที่หัวฉีดก็จะไม่โดนเชื้อโรคแล้วก็ป้องกันการหกนะคะเวลาที่เราฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
ครับ